สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อย มาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สองร้อยหกสิบเก้า สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันพุธที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยครับพี่มีพระบ้านๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว แล้วในราคาที่ถูกถูกครับพี่ราคาหลักร้อยเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่ ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระทุกชิ้นที่สั่งกับน้องไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนเนาะพี่เนาะรอรับกันได้เลยครับพี่เอ้าลองดูครับพี่วันนี้ พระพอสมควรครับพี่มีพระพอสมควรเลย เอามาแบ่งปันพี่ๆเนาะพี่เนาะราคาหลักร้อยเท่านั้น ลองดูวันนี้มีพระประมาณนี้เลยพี่ เอายามเย็นๆแบบนี้น้องจะพยายามกระชับเวลาให้กับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากจนเกินไปนะพี่เนาะถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ๆอย่าลืม ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยพี่ไม่ต้องเกรงใจนะพี่นะ ยินดีครับพี่น้องยินดีให้บริการนะพี่เนาะขอแค่พี่ทักทายมาขอแค่พี่โทรมานะพี่บอกตามตรงเลยว่าน้องดีใจมากๆนะพี่เนาะขอบพระคุณมากๆเลยครับพี่ที่เข้ามารับชมเข้ามาอุดหนุนน้องนะพี่เนาะเอาลองดูครับพี่วันนี้ เราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มต้นรายการแรกมาที่นี่เลยครับพี่ นี่ครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เป็นเหมือนสิงห์ใช่ไหมพี่เนี่ย เป็นเหมือนสิงห์อะไรอย่างเงี้ยครับพี่เนื้อออกสามกษัตริย์นะพี่เนาะตรงข้างใต้ฐานนะเขาเขียนครับพี่มั่งมีสีสุขแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่เขาเรียกมาเรียบร้อยเรียกมาแบบนี้เลย เป็นเหมือนสิงห์พี่เนื้อออกสามกษัตริย์แบบนี้นะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดี อันนี้น้องไม่ทราบที่หรอพี่เห็นว่าเก่าดี เห็นว่าสวยดีพี่ไม่ได้เก่าดีหรอกเห็นว่าสวยดีแล้วก็ดูแปลกตาดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเนาะเอามาเปิดประเดิมรายการแรกเอาสามร้อยบาท สามกษัตริย์เอาสามร้อยเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับพี่เลี่ยมหนาๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปแค่สามร้อยบาทครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าชอบจัดไปนะพี่เนาะรายการต่อมาอันนี้น้องไม่ทราบพระเกจิจริงๆครับพี่ลองดูแบบนี้เก่าๆสวยงามดีด้านหลังนะครับพี่มีเหมือนได้สายสิญจน์หนึ่งเส้นเล็กๆอย่างนี้ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้เลี่ยมเก่าๆมาเลยพี่เลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยอันนี้เรียนตามตรงเลยครับพี่ไม่ทราบเกจิอาท่านอาจารย์ท่านใดนะพี่เนาะลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอาสองร้อยบาท รูปถ่ายเก่าๆสวยงามดีครับพี่อันนี้ไม่ทราบเกจินะพี่เนาะลองดูถ้าพี่ทราบจัดไปพี่เอาสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยครับพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยชุตินทโลแบบนี้โอ้โหสวยงามและมีการปิดทองมาด้วยสวยงามจริงๆพี่เก่าๆสวยงามดีมีตลับมาหนึ่งใบด้านหลังเป็นยันหนุมานแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามตลับเก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยพี่เอาสี่ร้อยบาท มีตลับให้หนึ่งใบแล้วพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยสวยงามดีเก่าๆดีครับพี่เอาสี่ร้อยเท่านั้นเนาะพี่เนาะรายการต่อมาล็อกเก็ต พระพุทธชินราชฉากดำแบบนี้ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับพี่ อีกหนึ่งพิธีใหญ่ของเมืองไทยเลยครับพี่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษกแบบนี้ พี่ๆลองดูครับพี่ สวยงามดีครับพี่เขามีการไฮไลท์ทองเป็นตัดขอบแบบนี้ สวยงามดีครับพี่ล็อกเก็ตพระพุทธชินราชแล้วเขาเลี่ยมมาแบบนี้พี่เลี่ยมเก่ากึกเลยเลี่ยมเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่เก่าจริงๆพี่ๆลองดูอย่างนี้ล็อกเก็ตพระพุทธชินราชอย่างเงี้ยครับพี่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เอา สี่ร้อย บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูเอา สี่ร้อย เท่านั้นเนาะพี่เนาะรายการต่อมานี่เลยครับพี่รูปถ่ายแม่ชีบุญเรือนโตมบุญเติมแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีครับพี่นี่เขาเขียนว่าอะไรนะจิตรกรนะพี่ ใช่ไหมร้านอะไรนะ ร้านอะไรเนี่ย เอาอ่านไม่ออก ลองดูครับพี่อย่างเงี้ยอ่าด้านหลังเขามีเนี่ยพี่เป็นเหมือนอ่าพลอยเสกแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่มีผ้ายันมีพลอยเสกแบบนี้แม่มวลสารครบถ้วนเลยครับพี่แม่ชีบุญแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมแบบนี้โอ้โหดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีเลี่ยมเก่าๆสวยงามดีแบบนี้อ่าพี่ๆลองดูครับพี่นี่สวยงามดีครับพี่อย่างนี้พี่ๆลองดูถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ ออปชั่นครบเลยพี่มีอ่ามีผ้าจีมีผ้าผ้ายันอย่างนี้นะพี่เนาะแล้วก็มีพลอยเสกแบบนี้ครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเก่าดีเอาสี่ร้อยบาท อย่างนี้เก่าดีก็เอาแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้เลยอยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้นะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เนื้อหล่อเก่าๆแบบนี้พี่พี่ลองดูเนื้อโลหะหล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้หลวงปู่นาคครับพี่หลวงปู่นาคปิดตาหลวงปู่นาคครับพี่ดูโอ้โหยันเต็มเลยพี่ลองดูนี่หลุมนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากเป็นเสน่ห์ของพระหล่อเลยครับพี่แบบนี้เนื้อหาที่แบบไม่เข้ากันนะพี่อย่างนี้เลยพี่คลาสสิกดีนะพี่น้องแบบนี้เก่าๆคลาสสิกดีนี่ครับพี่มีรอยย่นโลหะเนอะเนอะโอ้โหดูองค์นี้เนื้อโหดเนื้อจัดมากๆครับพี่ลองดูอย่างเงี้ยครับพี่สวยงามดีครับพี่พระปิดตาเนาะพี่เนาะหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้แบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีแล้วดูเนื้อหาโลหะแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าแค่เห็นนี้ก็โดนใจแล้วครับพี่พี่ๆท่านใดที่ชอบสายพระหล่อเห็นอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าพุ่งเข้าหาพุ่งเข้าหาเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่นี่เลยพระปิดตาหลวงปู่นาคเอาสามร้อยบาท อย่างนี้ก็ยังราคาไม่แพงครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยครับพี่ลองดูรายการต่อมาเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าๆสวยงามดีเก่าๆสวยๆหลังยันแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่ๆท่านใดอยากเป็นเจ้าสัวจัดเลยจัดไปนะพี่เนาะลองดูครับพี่สวยงามเก่าๆสวยๆแบบนี้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้สวยงามคลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูนี่เลยโอ้โหเก่าปึกเลยหลังยันลึกๆแบบนี้หลังยันลึกๆแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเหรียญหล่อเจ้าสัวแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท ไม่น่าเชื่ออย่างนี้ก็เอาแค่สามร้อยครับพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมานี่เลยครับพี่โอ้โหเหรียญหล่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพี่พิมพ์ A หรือหน้าลิงพิมพ์ A เหรอครับพี่อย่างนี้ครับพี่หลวงพ่อเขียนนี่เลยครับพี่นี่เลยรอเก่าๆสวยงามดีครับพี่หลวงพ่อเขียนแบบนี้โอ้โหหล่อเก่าสวยจริงๆพี่หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้เราดูพี่ดูโอ้โหดูเนื้อหาโลหะคราบความเก่ายังเกาะติดในซอกอย่างนี้เลยพี่ดูคราบเบ้ายังเกาะติดอยู่อย่างนี้เนาะพี่เนาะลองดูครับพี่สวยๆพี่ๆลองดูเนี่ยอื้อหือดูครับพี่นี่ในซอกเลยเป็นไงพี่ในซอกเลยเป็นไงพี่อย่างนี้โดนใจไหมพี่ในซอกเป็นไงพี่ผิวแบบนี้โอ้โหขี้เบาอย่างนี้เลยพี่สวยงามดีครับพี่หล่อเก่าๆครับพี่หลวงพ่อเขียนหน้าลิงพิมพ์เออันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะถ้าผิดพลาดต้องขออภัยครับพี่อันนี้อย่างนี้ครับพี่เอาสามร้อยบาท ไม่พูดพร่ำทำเพลงบอกเอาไปเลยเอาสามร้อยบาทครับพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่หลวงปู่ทวดเตารีดแบบนี้ด้านหลังหลังหนังสือสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่หลังหนังสือแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้แบบนี้โอ้โหเตารีดครับพี่ปั๊มแล้วพี่เนาะเป็นพระปั๊มนี้พิมพ์เตารีดแบบนี้ดูพี่ดูเก่ากึกเลยค่าฝุ่นแบบนี้เป็นไงพี่โดนใจไหมครับพี่ค่าฝุ่นเกาะเกาะแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่เก่าๆสวยงามดีหน้าตาคมชัดครับพี่ผิวพรรณรายละเอียดนี่อาจจะเปิดไปนิดนึงตามการเก็บเลยครับพี่อย่างนี้เนาะเขาน่าจะเอามาสัมผัสนะพี่เนาะเอามาส่องเอามาดูอย่างเงี้ยครับพี่สวยงามดีตัวตัดแบบนี้พี่ๆลองดูหลังตัวหนังสือแบบนี้ครับพี่ทองแดงลมดำสวยๆตัวหนังสือยังถือว่าคมชัดดีนะพี่เนาะแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ดูอื้อหือตัดขาดตัดขาดแบบนี้เลยลองดูครับพี่เก่าๆบ้านๆดูครับพี่ฝุ่นค่าฝุ่นในซอกในอะไรอย่างเงี้ยพี่เต็มเลยนะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ชอบปู่ทวดแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท <coughs> ปู่ทวดเตารีดเอาสี่ร้อยบาทหลังหนังสือทองแดงลมดำสวยงามดีผมดูว่าสวยงามดีอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่กำลังน่ารักน่าใช้คลาสสิกดีเอาแค่สี่ร้อยเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาพระเจ้าห้าพระองค์อันนี้จะเป็นเนื้อเนื้อผงเนื้อดินอะไรทำนองเนี้ยครับพี่อันนี้ไม่ทราบที่ไม่ทราบวัดนะพี่เนาะอันนี้น่าจะเป็นพระใหม่แหละผมดูท่าแล้วนะพี่นะลงรักปิดทองสวยๆครับพี่ลงรักปิดทองสวยงามดีแต่ว่าคลาสสิกมากครับพี่พระใหม่ขึ้นมาหน่อยเอ๊ะหรือว่าจะเป็นปีสองพันห้าร้อยสิบหกประมาณนั้นนะพี่ลองดูนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่เนื้อดินเก่าๆสวยงามดีเนื้อผงเนื้อผงเนื้อผงเนื้อดินเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่มีการลงรักปิดทองสวยงามคลาสสิกดีครับพี่นี่เลยนะพี่เนาะพระเจ้าห้าพระองค์เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่แล้วบอกได้เลยว่าวันนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยครับพี่ลองดูเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้กับพี่ๆที่อยู่ด้วยกันนะพี่เนาะยามเย็นวันพุธแบบนี้เอาสองร้อยบาทนี่ราคานี้ผมบอกได้เลยว่าพลิกตลาดหาพลิกแผ่นดินหาพลิกบ้านหาก็ไม่เจอพี่อย่างนี้เอาแค่สองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมานี่เลยครับพี่จอบใหญ่หลวงพ่อไปแบบนี้ครับพี่จอบพ่อไปเก่าๆสวยงามดีเหรียญหล่อเก่าๆหลวงพ่อไปวัดกำแพงที่ระลึกปีสอ สี่เจ็ดแปด แบบนี้โอ้โหดูเนื้อหาโลหะเหรียญนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดจัดสุดจริงพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆปึ๊กๆเลยพี่เก่าๆปึ๊กๆเลยพี่ดูอย่างนี้ครับพี่เก่าดีครับพี่นี่จอบใหญ่พ่อไปสวยงามดีแล้วพี่ลองดูเนื้อหาโลหะนี้ผมชอบดูนะตามมุมตามอะไรที่เขาสัมผัสนะครับพี่จะเห็นเนื้อในแบบนี้สวยงามดีพี่เก่าๆสวยๆครับพี่นี่เลยตะเข็บรอยหล่อแบบนี้สวยงามดีครับพี่ที่ระลึก ปีสองสี่เจ็ดแปดแบบนี้เหรียญจอบใหญ่พ่อไปครับพี่รอเก่าๆสวยงามดีแบบนี้มีหลุมๆแบบนี้โอ้โหคลาสสิกดีนะพี่น้องแบบนี้ตามสไตล์พระหล่อโบราณแล้วครับพี่จะออกอาการแบบนี้ได้นะพี่น้องอย่างนี้สวยงามดีครับพี่หล่อไม่เต็มบ้างหล่อเป็นหลุมบ้างหรือว่าเนื้อ หล่อไม่เข้ากันแบบไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนาะพี่เนาะตามสไตล์พระหล่อเก่าๆหล่อโบราณแบบนี้ถือว่าคลาสสิกดีอย่างนี้เอาสามร้อยบาท หล่อพ่อไปเอาสามร้อยครับพี่จอบพ่อไปเอาสามร้อยรายการต่อมานี่เลยครับพี่โอ้โหยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามดีพี่เนื้อตะกั่วสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้ชอบไหมครับพี่ตะกั่วสวยงามดีหลังคมๆชัดๆแบบนี้ลองดูครับพี่ผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้สวยจริงๆโอ้โหดูพี่ดูอย่างนี้เลยพี่รัศมีวิ่งออกแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเหรียญนี้สวยจริงๆครับพี่หน้าตาคมชัดดีนะพี่เนาะหน้าตาถือว่ายังดูคมชัดดีครับพี่ริ้วจีวรยังพอเห็นอยู่อย่างนี้เลยพี่สวยงามดีครับพี่นี่เนื้อตะกัวสวยจริงๆพี่วิ่งวาวแบบนี้แม่คลาสสิกดีครับพี่อันนี้เหมือนแก่เงินเลยนะพี่เนาะตะกัวออกแก่เงินเลยพี่ลองดูแบบนี้เส้นรัศมีวิ่งแบบนี้เลยครับพี่หลังยันถือว่าถือว่าคมชัดอยู่นะพี่พี่ลองดูถือว่าคมชัดอยู่นะพี่เนาะแบบนี้ลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะน้องเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยพี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาท ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อตะกั่วผมว่าเหรียญนี้สวยนะสวยงามดีอีกแบบหนึ่งครับพี่บางทีบางท่านพี่ๆชอบอาตะกั่วเข้มๆบางท่านพี่ๆชอบตะกั่วเงาๆแบบนี้ลองดูครับพี่อย่างนี้ราคาก็แค่สามร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่ออกวัดประตูป่องแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่วัดประตูป่องจังหวัดลำปางแบบนี้หลังเจดีย์สวยงามดีครับพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดหลวงพ่อเกษมเขมโกสวยงาม จริงๆพี่จมูกโด่งปรี๊ดเลยจมูกโด่งปรี๊ดเลยหน้าตาคมชัดครับพี่ในหูยังคมเลยครับพี่นี่ส่วนที่ลึกที่สุดก็ยังคมครับพี่ลองดูตัวยันคมชัดดีนะพี่เนาะอันนี้ตัวยันคมชัดดีรายละเอียดคมชัดดีต่อโค้ดเจดีหนึ่งตัวแบบนี้คมๆลึกๆครับพี่เนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้ครับพี่นี่เลยตัวตัวอักขระตัวยันสวยงามคมชัดครับพี่เขียนไว้ชัดเจนครับพี่นี่ที่ระลึกงานบูรณะพระบรมธาตุเนาะพี่เนาะวัดประตูป่องแบบนี้จังหวัดลำปางหลวงพ่อเกษมเขมโกปีสองพันห้าร้อยสิบแปด ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีแบบนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกแกะบล็อกสวยงามมากๆเอาสี่ร้อยบาท หลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้แล้วพี่น้องออกวัดประตูป่องแบบนี้ครับพี่ลองดูเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมานี่เลยครับพี่เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกพี่พี่ลองดูทองแดงลมดำสวยงามจัดๆเลยครับพี่สวยจัดๆเลยพี่พี่ลองดูหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมแบบนี้โอ้โหคลาสสิกดีครับพี่ทองแดงลมดำสวยจริงๆพี่ทองแดงลมดำสวยๆแบบนี้พี่พี่ลองดูแน่ผิวเปิดไปบ้างแต่ว่าไม่น่าเกลียดเลยพี่เนาะพระผ่านการใช้งานพระผ่านอายุมาเยอะเลยครับพี่ผ่านการเก็บรักษามาบ้างไม่ดีบ้างเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่มีทองแดงเปิดๆอย่างนี้แต่ผมบอกก็ได้เลยว่าคลาสสิกครับพี่หลวงพ่อเงินรุ่นแรกครับพี่สวยงามจริงๆครับพี่เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินรุ่นแรกสวยงามจริงๆครับพี่มีผิวเปิดๆหน่อยๆถือว่ากำลังน่ารักเนาะพี่เนาะแบบนี้ทองแดงลมดำสวยงามดีตัวตัดแบบนี้เลยครับพี่ตัวตัดแบบนี้สวยงามครับพี่หลังยันถือว่ายังดูคมชัดดีนะพี่เนาะหลังยันถือว่ายังดูคมชัดดีพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามมากๆครับพี่หลวงพ่อเงินรุ่นแรกวัดดอนยายหอมอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาห้าร้อยบาท หลวงพ่อเงินดอนยายหอมรุ่นแรกนะพี่นะทองแดงลมดำถือว่าลมดำอาจจะเปิดไปบ้างแต่ผมบอกได้เลยอย่างนี้ไม่น่าเกลียดพี่สวยซะด้วยซ้ำถือว่ามีเสน่ห์นะพี่เนาะเอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาครับพี่เหรียญใบโพ หลวงพ่อเอ่อเหรียญใบโพพระพุทธชินสีแบบนี้เขาเรียกกันว่าเหรียญรุ่นแรกหรือว่าเหรียญปู่ไปเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พศเนี่ยไม่ต้องสืบเลยพี่สองสี่สี่ศูนย์งานสมโภชเมื่อเสด็จกลับจากยุโรปแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เหรียญใบโพพระพุทธชินสีแบบนี้ <coughs> ถือว่าสวยงามถือว่าสวยงามทองแดงลมดำถือว่าสวยงามเลยทีเดียวครับพี่พระพุทธชินสีแบบนี้สวยงามเนาะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ตัวตัดแบบนี้เลยพี่ๆลองดูตัวตัดแบบนี้สวยงามดีครับพี่ที่ระลึกเนาะพี่เนาะงานสมโภชเมื่อเสด็จกลับจากยุโรปสองสี่สี่ศูนย์หรือที่หลายๆท่านเซียนหลายๆท่านเรียกว่าพี่ๆหลายๆท่านเรียกว่าเหรียญปู่เนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เขาว่ากันว่าเนาะพี่เนาะเป็นเหรียญแรกในประเทศไทยเลยครับพี่เหรียญปั๊มเหรียญแรกในประเทศไทยเลยเนาะพี่เนาะแบบนี้สองสี่สี่ศูนย์แบบนี้เหรียญใบโพพระพุทธชินสีเอาสี่ร้อยบาทผมบอกว่าไม่ได้แพงเลยครับพี่สวยจริงๆแล้วไม่ได้แพงราคาแบบนี้ถือว่าไม่แพงนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่นี่เลยครับพี่เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้มูลนิธิเพิ่ม อ๋อผมพูดผิดหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วครับพี่มูลนิธิเพิ่มวิทยาแบบนี้ครับพี่หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะพี่น้องปีสองพันห้าร้อยสิบแปดครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วผมพูดผิดไปพี่ต้องกราบขออภัยนะพี่เนาะหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เพิ่มแม่จะไปหลวงปู่บุญแล้ว <laughs> ไปติดอ่าไปติดเจ้าสัวหลวงปู่บุญมาครับพี่ขออภัยนะพี่เนาะอันนี้เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มครับพี่สวยงามดีเหรียญนี้ก็ถือว่าสวยทีเดียวเลยครับพี่นี่หน้าตาคมชัดในตาเป็นไงพี่คมชัดดีไหมพี่อย่างนี้ในตาคมชัดโดนใจไหมพี่ไหมครับพี่ส่วนลึกก็คมชัดครับพี่รายละเอียดคมชัดดีป้องอ้อยสวยงามดีครับพี่เนื้อโลหะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีที่พื้นเหรียญเห็นไหมครับพี่เส้นสายฝนยังวิ่งอยู่เลยสวยงามดีครับพี่แบบนี้แล้วพี่เนาะหลังยันคมชัดมากครับพี่มูลนิธิเพิ่มวิทยาแบบนี้ ครบรอบ สามสิบสาม ปีมูลนิธิเพิ่มวิทยาแบบนี้ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สวยงามจริงๆพี่ รายละเอียดคมชัดทุกอนูคุรูขุมขนเลยก็ว่าได้พี่ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งคมๆแบบนี้เลยนะพี่เนาะ ไม่มีล้มพี่ๆลองดูครับพี่ เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มเอา สี่ร้อย บาท เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มเอา สี่ร้อย บาท และเหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่อี หลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับพี่ลองดูแบบนี้ เหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆ แล้วเขาเลี่ยมมาแบบนี้เลยครับพี่ หลังยันสวยงามดีครับพี่ ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แบบนี้ครับพี่ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบแบบนี้พี่ๆลองดู โอ้โห เป็นอีกหนึ่งเกจิที่โด่งดังมากๆครับพี่ จาดจงคงอีไม่มีใครไม่รู้จักครับพี่ สุดยอดเกจิสูงในยุคสงครามอินโดจีนนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ รอเก่า เออไม่ใช่รอ เหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆสวยงามดีครับพี่ มีการเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับพี่ นี่หลวงพ่ออีวัดสัตหีบแบบนี้สวยงามดี เนื้อทองแดงเก่าๆครับพี่ นี่สองสี่กว่าตัวหนังสือต้องเป็นแบบนี้เลย ลักษณะของตัวหนังสือนะพี่เนาะแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ นี่เลยถามฟอนต์หนังสือต้องเป็นแบบนี้เลยพี่ แท่งๆแบบนี้นะพี่เนาะ สวยงามดีครับพี่ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับพี่ ที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะพี่เนาะพศสองสี่เจ็ดสามแบบนี้พี่ๆลองดูหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอาห้าร้อยบาท อย่างนี้เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆลองดูนะไม่แพงแล้วพี่ เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงนะพี่เนาะ รายการต่อมานี่เลยพี่ โอ้โห อีกหนึ่งรายการที่ผมบอกได้เลยว่าน่าสนใจครับพี่ อ่าเป็น พระขุนแผนพิมพ์เล็กนะพี่น้องพระขุนแผนพิมพ์เล็กหลวงปู่ทิมครับพี่นี่ครับพี่ข้างหน้าเนี่ยเขาปาดลายธงชาติสวยงามดีครับพี่เอาให้ดูเนื้อก่อนให้พี่ๆลองดูเนื้อหาก่อนเนื้อผงเก่าๆสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยพระผงเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่อย่างนี้โอ้โหคลาสสิกดีพี่เก่าๆสวยๆเนื้อผงแบบนี้นะพี่เนาะด้านหลังเนี่ยครับพี่มีการบุแบบปิดแผ่นทองไม่ใช่ทองคำนะพี่นะเป็นทองเป็นแผ่นตะกรุดทองเหลืองอะครับพี่อย่างเงี้ยครับพี่มีการจานยันห้าแบบนี้สวยงามดีครับพี่แล้วเลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆลองดูแบบนี้ผมว่าน่าสนใจนะพี่เนาะเลี่ยมมาเรียบร้อยมีหลังยันห้าแบบนี้จานมือด้วยสวยงามจริงๆครับพี่อย่างนี้ขุนแผนพิมพ์เล็กขุนแผนขุนแผนพิมพ์จิ๋วหลวงพ่อหลวงปู่ทิมแบบนี้สวยงามดีอย่างนี้พี่ๆเอาไปสี่ร้อยบาทอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาพระคงพระคงเล็กๆสวยงามดีแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าองค์นี้จี๊ดจ๊าดจัดจ้านพี่ๆลองดูเนื้อแบบนี้ครับพี่โหเด้งๆสวยงามดีครับพี่เล็กดีนะพี่นะอันนี้เหมือนจะเป็นพิมพ์เล็กประมาณนั้นนะพี่พระคงสวยงามดีครับพี่ดูเนื้อโอ้โหเนื้อจัดจริงๆพี่องค์นี้บอกได้เลยว่าเนื้อจัดมากๆครับพี่เกาๆจัดๆแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหพระคงลำพูนสวยงามดีพิมพ์เล็กสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะรายการต่อมาพระปากน้ำพระผงปากน้ำแบบนี้อันนี้น้องไม่ทราบรุ่นพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามน่ารักดีครับพี่สวยงามน่ารักดีพระผงปากน้ำโอ้โหอันนี้ไม่ทราบรุ่นพี่ๆลองดูถือว่าสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เก่าเก่าคลาสสิกดีนะพี่เนาะเก่าสวยจริงๆพี่เก่าเก่าสวยจริงๆพระผงปากน้ำไม่ทราบที่แล้วเขามีการเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วพี่เลี่ยมไมคอนมานะพี่เนาะอย่างนี้พี่ๆลองดูถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปพี่อย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปพี่สวยงามดีอย่างนี้ครับพี่โอ้โหเราเลี่ยมมาเรียบร้อยพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยเลี่ยมกันน้ำมาอย่างดีพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาท แค่ค่าเลี่ยมผมว่าพี่คุ้มแล้วเนาะแค่ค่าเลี่ยมเนี่ยคุ้มแล้วพี่อย่างเงี้ยยังไงก็น่าจะสองสามร้อยต้องมีครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเอามาแบ่งปันอย่างเดียวเลยพี่เน้นย้ำด้วยความคำว่าแบ่งปันเลยพี่ลองดูครับพี่รายการต่อมาพระนางพญาครับพี่สวยงามดีนี่เนื้อแบบนี้ก็สวยจัดจัดดีครับพี่ดูนี่เหมือนจะเป็นคาบกุนะพี่เนาะเกาะแบบนี้เลยพี่เหมือนจะเป็นคาบกุเกาะแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่นี่ดูพระนางพญาเก่าๆสวยงามดีพี่นางพญาเก่าๆสวยงามดีพระเนื้อดินพระเนื้อผงนะพี่มีการส่องดูตามข้างตามซอกแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกครับพี่ดูครับพี่ลองดูแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีนะพี่เนาะนี่เลยข้างๆแบบนี้พี่ด้านข้างแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่นี่ดูโอ้โหดูเนื้อหาเป็นไงพี่อย่างนี้ชอบไหมครับพี่โดนใจไหมครับพี่เก่าดีพี่นี่รอยตัดต่อเฉียงๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระนางพญาแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะดูพี่ลองดูเนี่ยพิมพ์อย่างเงี้ยพี่ดูแม่สวยงามดีครับพี่เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนสังกติสั้นอะไรทำนองนี้เนาะพี่เนาะลองดูครับพี่นี่ครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปพี่เอาสามร้อยบาท พระนางพญาเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายของคลิป อี พี สองร้อยหกสิบเก้า พระกรุท้ายตลาดปางวัดป่าเลไลแบบนี้ครับพี่ปางวัดปางป่าเลไลแบบนี้ครับพี่หลังยันสวยงามดีครับพี่หลังยันสวยๆข้างหน้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคาบกุนี่แบบอื้อหือจัดหนักจัดเต็มครับพี่ดูคาบกุจัดหนักจัดเต็มเลยครับพี่กรุท้ายตลาดครับพี่ปางป่าเลไลแบบนี้สวยงามดีคาบกรุเต็มๆตามซอกตามพื้นแบบนี้คาบกรุเต็มๆเลยครับพี่สวยงามดีเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าจริงเก่าจังเลยครับพี่แบบนี้กรุท้ายตลาดเก่าๆแบบนี้หลังยันสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เนาะพี่เนาะปางป่าเลไลโอ้โหดูครับพี่สวยงามจริงๆพี่ดูคาบกุเกาะเต็มแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่พระกรุท้ายตลาดเนาะพี่เนาะปางป่าเลไลแบบนี้เอาสามร้อยบาท อย่างเงี้ยครับพี่ผมดูว่าคลาสสิกดีนะพี่เนาะคาบกุเกาะแน่นๆเต็มๆแบบนี้เอาสามร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สองร้อยหกสิบเก้า ยามเย็นๆวันพุธแบบนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ลองดูเลยพี่ชอบรายการไหนบอกน้องได้ทักทายได้เลยครับพี่ยินดีให้บริการนะพี่เนาะ วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปนะพี่น้องต้องกราบขออภัยไปอภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ <coughs> ยามเย็นๆวันพุธแบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขพักผ่อนกันนะพี่เนาะลองดูกับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมอย่าลืมทักมาหาน้องยินดีให้บริการครับพี่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ